สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องครัว kunya channel อีกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูต้มยำปลานิลค่ะ น้ำต้มยำเข้มข้นดีค่ะ อันดับแรกเราก็ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็ใส่ข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกสดนะคะ พริกชี้ฟ้านะคะ กระเทียมบุบ หอมบุบนะคะ มะเขือเทศเราก็จะแบ่งใส่ส่วนหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ปิดฝาต้มน้ำให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอน้ำกลับมาเดือดเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเค็มไป เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เราสามารถเพิ่มรสชาติได้อีกนะคะ แล้วก็ซุปก้อนต้มยำนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้น้ำตาลมะพร้าวนี่ละลายก่อนนะคะ ชิมรสชาติดูค่ะ หลังจากที่เราปรุงแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกนิดนึงนะคะ เพื่อความเข้มข้นขึ้นมาค่ะ เราก็จะเอาน้ำปลานี่ใส่ลงไปอีกนะคะ จากนั้นเราก็ได้รสชาติที่ต้องการแล้วเราก็จะนำปลานิลนะคะ วันนี้ก็ใช้ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยค่ะนี่ค่ะ เราก็จะคนเบาๆมือนะคะ ปิดฝาค่ะ ให้ปลาสุกนะคะ นี่น้ำกลับมาเดือดปลาก็สุกได้ที่นะคะ เราก็จะใส่น้ำพริกเผานะคะ ใส่น้ำพริกเผาเพิ่มรสชาติความเข้มข้นขึ้นมาอีก มะเขือเทศที่เราเหลือเอาไว้ก็ใส่ให้หมดเลยค่ะ พริกสดนะคะ เพื่อสีสันให้ดูน่ากินนะคะ จากนั้นก็คน ผักชีใบเลื่อยค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ผักชีใบเลื่อย ใบขึ้นช่าย ใบมะกรูด ใบมะกรูดก็เก็บจากต้นนะคะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ รสชาติก็จะมีความหอมเข้มข้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ต้มยำปลานิล น้ำต้มยำที่เข้มข้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีสันก็น่าทานมากค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามช่อง kunya Channel ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ